ถ้าเป็นเราไม่ชอบละ โกรธละ เป็นเขาทำไม่ดีต่างๆ แต่ตอนที่ เขาทำไม่ดีเนี่ย จิตของเราดีหรือเปล่า
ไม่ดี
มีความเมตตา พร้อมจะเป็นเพื่อน หวังดี เขาจะเกลียด เขาจะไม่พอใจ เขาจะว่าร้ายต่างๆ เพราะเขาไม่รู้ แล้วเราจะไม่รู้ไปเกลียดไปชังเหรอ และคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย สำหรับประพฤติปฏิบัติตาม หรือเพียงแค่ฟัง นั่นหรือนับถือ นั่นหรือเคารพแค่ฟัง แต่ถ้าสามารถจะค่อยๆเห็นประโยชน์ การเห็นถูกต้องค่อยๆทำให้เกิดคุณความดีต่างๆ ต้องไม่ลืมนะคะ เมตตาไม่มีประมาณ คำนี้หมายความว่าอะไร
เมเมตตาต้องไม่มี ไม่มีขีดจำกัดค่ะเมตตาได้ทั่วไปหมด
แล้วเป็นอย่างนั้นหรือยัง
ยังค่ะ
แล้วค่อยๆเป็นบ้างไหม
ต้อง
ถ้าไม่ปฏิบัติตามเลย เมื่อไหร่จะเป็นอย่างนั้น
อืมทีนี้
เขาไม่ดีเราเลยไม่เมตตาอย่างนั้นเหรอคะ นั่นเหรอเมตตาไม่มีประมาณ คำนี้ถูกต้องไหม มีประโยชน์ไหม ลึกซึ้งไหม ประพฤติปฏิบัติตามค่อยๆอบรมไปได้ไหม แล้วก็ไม่เห็นทำกัน ใช่ไหมคะ แล้วเมื่อไหร่จะเมตตาจริงๆที่ไม่มีประมาณ ถ้าเมตตาจริงๆไม่ประมาณเลยว่าเขาเป็นใคร เขาทำ ชั่วร้ายมาขนาดไหน เพราะเขาไม่รู้ ถ้าสามารถช่วยเขาได้จะช่วยไหม เมตตาหรือเปล่า มีความหวังดีหรือเปล่า มีความเหมือนกันหรือเปล่า ไม่ว่าเขาหรือเราถ้าไม่รู้ก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ทีนี้ด้วยด้วยความที่ว่าเราเองก็ยังไม่ค่อยมีความมั่นคงอ่ะอาจารย์
แล้วจะมั่นคงได้ยังไง
เพราะ ก็คือเหมือนคือถ้าความเห็นไม่ตรงกันอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์พอเข้าไปทำงาน
ถ้าเป็นเราก็ไม่มีทาง ถ้ามีเราก็ต้องมีเขา มีประมาณละ เขาเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นฟังธรรมะเพื่อรู้ความจริงค่ะ ไม่ต้องหวังอะไร แต่ว่าเข้าใจฟังเพื่อเข้าใจว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษ ถ้าเห็นประโยชน์จริงๆ ประพฤติตาม ค่อยๆประพฤติตาม สามารถที่จะรู้ธรรมะที่เกิดตามเหตุตามปัจจัย ทุกอย่างทุกระดับขั้น เพราะปัญญาสามารถมีความเข้าใจที่ถูกต้องในความเป็นอนัตตา สิ่งที่เรากำลังฟังเดี๋ยวนี้ไม่สูญหาย ถ้าเป็นความเข้าใจที่ถูกต้อง ฟังดีๆสิ่งที่กำลังเข้าใจขณะนี้ไม่สูญหาย ถ้ามีความเข้าใจถูกต้อง เราไม่รู้หรอกค่ะว่าขณะที่เข้าใจอย่างเนี้ย ความเป็นไปในชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนตามความเข้าใจ จากการที่ไม่เคยเข้าใจความจริงเลยก็จะมีความเข้าใจ และความเข้าใจความจริงเนี่ยนำมาซึ่งคุณความดีทุกประการ ถ้าไม่เข้าใจจะเป็นอย่างนี้ได้ไหม เมตตาไม่มีประมาณได้ไหมถ้าไม่เข้าใจ
ไม่ได้ค่ะ
แล้วเมตตาไม่มีประมาณกับมีประมาณอะไรถูกอะไรเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ เมตตาต้องไม่มีประมาณค่ะ
เพราะฉะนั้นฟังคำของพระองค์เพื่ออะไร ต้องไม่ลืมค่ะ
เพื่อ เพื่อเข้าใจค่ะ
เคารพหรือเปล่า เคารพระดับไหน เห็นพระคุณหรือเปล่า เห็นพระคุณแค่ไหน จากไม่รู้เลยเป็นเรามาตลอดเวลาแล้วมาสามารถได้ฟังว่าเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งเนี่ย พระคุณแค่ไหนในสังสารวัฏ แล้วรู้พระคุณแค่นี้พอไหม
ไม่พอค่ะท่านอาจารย์
ค่ะเพราะพระองค์ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มิฉะนั้นชีวิตก็มีแต่จมลึกลงไปในความไม่รู้ คิดว่าเมตตาแต่พอมีประมาณเมตตาหรือเปล่า
ไม่เมตตาแล้วค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องตรงตามความเป็นจริงซึ่งเป็นธรรมะ